ถ้าในกรณีที่มีพนักงานมาสมัครงานในตำแหน่ง Telemarketing แล้วน้องเสียงเหน่อแต่น้ำเสียงเพราะนะคะ แต่เสียงเหน่อแล้วก็เคยมีประสบการณ์งานขาย แล้วเป็นคนที่ขายเก่งด้วยในระดับหนึ่งเราควรรับน้องหรือเปล่ามาทำงานตำแหน่ง Telemarketing โค้ชตุ๊กกำลังจะบอกอะไรให้นะคะ key สำคัญที่สุดคือทักษะการขายเป็นเรื่องที่จำเป็นที่สุด เราต้องมองหาคนที่มี skill ทักษะการขาย แต่ถ้าเราหาเจอแล้ว เรื่องอื่นๆก็เป็นเรื่องรองลงมาลำดับที่สองที่สามนะคะ เรื่องของเสียงเหน่อนะคะ อันนี้ไม่ได้มีประเด็นเลย แต่ขอให้น้ำเสียงไพเราะถึงแม้จะเสียงเหน่อหน่อย แต่ก็มีความน่ารักนะคะ ยิ่งโทรไปหาลูกค้าที่มีถิ่นฐานอยู่ประจำภาคนั้นนะ ก็จะได้ความน่ารักแล้วก็มีความเป็นกันเอง น้องอ่ะก็จะสามารถฝึกฝนใช้เวลานิดนึง เสียงที่เขาเหน่อก็จะหายไปค่ะ ถ้าเขากล้าที่จะนำเสนอกล้าที่จะเปิดปิดการขายนะคะ ก็จะช่วยกิจการของเราไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จนะคะ ก็เป็นคำถามที่ดีนะคะ เพราะหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่แน่ใจว่าควรจะต้องรับพนักงานแบบไหน ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องยอดขาย ควรจะต้องรับคนที่มีทักษะการขาย รองลงมาก็จะเป็นเรื่องของน้ำเสียงคำพูดคำจาที่ชัดถ้อยชัดคำ มี service mind มีความรับผิดชอบในงาน แล้วก็เข้ากับทีมงานได้ เข้ากับเพื่อนๆ กับหัวหน้างานได้ค่ะโค้ชตุ๊กก็มาแชร์ให้ฟังนะคะ ก็เป็นคำถามที่ดีสำหรับน้องๆเอ่อแล้วก็เจ้าของกิจการทั้งหลายด้วยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ถ้าชอบก็คอมเมนต์มาได้นะคะ อยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ call center ทั้ง inbound outbound และงานของ Telemarketing ทั้งหมดนะคะโค้ชตุ๊กยินดีตอบคำถามนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ